ต้อนรับเข้าสู่รายการ Love TV อีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเป็นหนึ่งในคนที่ แบกโรคนะแบกโรคนะฮะไม่ใช่แบกโลกนะฮะแบกโรคทั้งใบนะครับแบกโรคตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านเคยเป็นผู้ป่วยที่ป่วยหนักที่สุดจนบอกตัวเองว่าวันนี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วนี่นะครับ ที่เห็นคนคนนี้นะครับ นั่งนอนอยู่แล้วก็ถือสมุดด้วยนะครับอยู่ในมือตัวที่คอนะครับจะมีร่องรอยของการเจาะคออยู่รู้ไหมครับว่าเป็นโรคอะไร นี่คือติดเชื้อที่ปอดอย่างรุนแรงนะครับจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่และ วันนี้ดื่มแล้วก็ทานสมุนไพรไปนะครับที่เขียนอยู่ในมือนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับผมขยายมาให้ดูเป็นอย่างนี้นะครับ เขียนอยู่ในมือนะครับของคุณยายนี่นะฮะของคุณป้าท่านนี้นี่นะครับ เขียนว่าอย่างนี้นะผมอ่านให้ฟังครับ ถ้าไม่มีสมุนไพรแต่เขียนภาษาของคุณป้านะ ถ้าไม่มีสมุนไพรแม่ต้องตาย ทำไมถึงเขียนอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น เราไปพบกับเขาได้เลยครับคุณยายสำอางเมืองนามอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มากับคุณลูกด้วยสวัสดีครับนะฮะทั้งสองท่านนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอายุสูงเหมือนกันเนาะ70นะฮะอายุ70ใช่ไหมครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ จ้ะ
ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่โคกล่าม
จังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดถ้าอย่างนั้นก็สปีก อังกฤษได้เลยนะครับ
จ้ะ
เว้าภาษาบ้านเราเลยนะแม่นะครับเว้าภาษาอีสานได้เลยเว้าได้บ่ เว้าได้นะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างๆผมนี้ก็คือลูกสาวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเป็นลูกสาวที่ดูแลคุณแม่ตอนที่เจ็บป่วยนะฮะอยากจะให้คุณผู้ชมแล้วก็อยากให้ทางคุณลูกนะฮะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นโรคปอดติดเชื้ออักเสบอย่างรุนแรงมันรุนแรงขนาดไหนครับ
ได้
รุนแรงถึงขั้นหายใจเองไม่ได้ค่ะ
หายใจเองไม่ได้เลย
ค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
นอนอยู่โรงพยาบาลก็ประมาณเดือนกว่า
ครับ
ค่ะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าปอดยายดื้อยาไม่หายใจเองได้แล้วปอดดื้อยา
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอคุณผู้ชมครับปอดยายดื้อยา
ค่ะ
หายใจเองไม่ได้แล้วทำยังไงล่ะตอนนั้นใช้ทำอะไร
คือ ค่ะ ตอนนั้นก็ยังมีใส่เครื่องช่วยหายใจเจาะคอด้วยเสลด
ที่เจาะคอที่มองเห็นนี่นะใส่เครื่องช่วยหายใจตอนนั้นคือเจาะคอเพื่อ
เพื่อช่วยดูดเสลดออกค่ะ
อ๋อดูดเสลดออกไอ้ที่เป็นนี่นะเจาะคอนี่นะดูดเสลดออก
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีท่อช่วยหายใจจะอมทางปาก
กับจะอมทางปากอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ตรงจมูกก็อาหาร
จมูกอีกทีหนึ่ง ให้อาหาร
ให้อาหารเหลว
ทุกรูนะฮะที่มีอยู่ในคุณป้าคุณแม่นี่คือโดนเสียบหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
นะครับไอ้ที่ไม่มีเขาก็เจาะให้
ค่ะ
หนักขนาดนั้นเลยเหรอเป็นอยู่กี่ปีกี่เดือนครับที่เป็น
ก็ เดือนประมาณเดือนกว่าค่ะ
ประมาณเดือนกว่าๆ
ค่ะ
ตอนนั้นถามคุณแม่ครับมีความรู้สึกยังไง
เนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยมี แต่หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก
จ้ะ
หายใจไม่ออกเลย
จ้ะ
เหนื่อยมากๆตอนรักษาที่รักษาที่ไหนครับโรงพยาบาลที่ไหน
หายใจไม่ออกเหนื่อย รักษาโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
โรงพยาบาลร้อยเอ็ดรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด คิดว่าตอนนั้นตัวเองจะรอดไหม
บ่รอดนี่แต่จะตายลูกเดียว
บอ นึกว่าจะตายลูกเดียวไม่รอดแล้วทำไมถึงบอกว่าไม่รอด
จ้ะ
ในความรู้สึก
หายใจ ไม่ออก
หนึ่งหายใจไม่ออก
แน่น แน่นหน้าอก
แน่นหน้าอก
จ้ะ
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเท่านี้ก็คือชีวิตนี้ฉันก็คงไม่รอดแล้วล่ะ
แต่ที่ ไม่รอดไม่เหลือ
มาบวกกับอายุ
อายุก็หลายแล้ว
เยอะด้วย อายุหลายแล้วอายุ
สั่งลูกหลานแล้วบอกว่า
ตอนนั้น สั่งลูกหลานไว้อย่างไรไง
ยายบ่ยังบ่รอดดอกเอาแม่ไปตายบ้านนอกเฮาว่าจังซี่
โอ้โหฟังนะคุณผู้ชมครับ บอกว่าสั่งลูกสั่งหลานแล้วตอนที่ป่วยหนักๆนี้นะบอกว่ายายไม่รอดแล้วล่ะเอายายไปตายที่บ้านซะ แล้วลูกว่ายังไง ลูกคนนี้ด้วยไหม
ว่า อดเอาอดเอาทนเอา
ลูกบอกว่าให้อดเอาทนเอา
บอกแม่ไม่ตาย
อดเอาทนเอา
ยังไงแม่ก็ไม่ตาย
แม่ไม่
ยังไงแม่ก็ไม่ตายให้อดเอาทนเอานะแม่แล้วแม่อดไหมทนไหมตอนนั้น
อดทนอยู่
อดทั้งอดทั้งทน อดทนอยู่ อดทั้งอดทั้งทนแต่สั่งลูกแล้วว่า ไม่อยากจะอยู่แล้วอยากเอาแม่ไปตายที่บ้านซะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากๆแล้วคนที่บ้านพูดยังไงตอนนั้น
ว่ายายอ่างบ่รอดดอกถ้ายายอ่างรอดนี่บ้านของเฮานี่บ่มีที่อยู่มันจะอัง เขาว่าแบบนี้
โอ้โหฟังนะคุณผู้ชมครับ ยายสำอางนี่ไม่รอดหรอกถ้ายายสำอางรอด บ้านเรานี่คงไม่มีที่อยู่หรอกเพราะมันหนามันจะแน่นเกินไป
บ้านเฮา ไม่มีที่อยู่คนจะไม่ตาย
คนจะไม่ตาย
คนจะบ่ตาย
คนที่แถวแถวบ้านเนี่ยมองแล้วว่ายายสำอางนี่คือเป็นโรคหนักมากๆนะฮะหนักมากๆแล้วคุณลูกล่ะครับตอนนั้นที่คุณแม่ป่วย
ค่ะ
หนักๆขนาดนั้นเนี่ยคิดเหมือนกับชาวบ้านเขาไหม
ก็ไม่คิดนะเพราะว่าแม่จะรู้สึกตัวตลอดหนูก็เลย
ไม่คิด แม่รู้สึกตัวตลอด
ค่ะหนูถามคุณหมอบอกว่าหนูจะให้ทานสมุนไพร คุณหมอบอกไม่ได้
ไม่ได้เลย
แล้ววันสุดท้ายที่ให้แม่ได้ดื่มสมุนไพรหนูก็บอกว่าแม่ไม่ไหวนะ
สมุนไพรก็คือ
ขอ ฮั้วลักเซียค่ะ
ฮั้วลักเซียมเรานี่แหละนะครับ
แล้วก็หนูก็เลยถามบอกว่ากินแบนได้ไหมคือแม่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
บอก ครับ
บอกจนวันนั้นหมอบอกว่าให้สั่งเสียลูกซะนะบอกแม่ก็ทำงี้นะบอกให้โทรหาลูกสาวให้หน่อยจะสั่งเสียก็บอกว่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้หนูยังไงหนูต้องหาทางให้แม่ได้ดื่มสมุนไพรคือว่าก็เลยลักใส่แบนบอกกินแบนได้ไหมได้
ครับ เอาเดี๋ยวก่อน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 ด้วยความปรารถนาดีของคุณลูกกตัญญูนี่นะฮะต้องบอกว่าลูกกตัญญู อยากจะให้คุณแม่ ไปทานไปดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมเรา ไปถามคุณหมอคุณหมอบอกไม่ได้หรอกดื่มไม่ได้ทานไม่ได้ ต้องหาวิธี ต้องไปแล้วถามหมออีกทีว่าดื่มแบนได้ไหม
ค่ะ
ก็เลยไปแอบใส่ในแบนเหรอ
ค่ะหนูจะจิบแบนออกนิดนึง
จิบแบนออกนิดนึงแล้วก็เอาตรงนี้
เพราะว่ามันเต็ม
ผสมใส่
ค่ะ
แล้วก็ให้แม่ทานแม่ดื่ม
จ้ะ ค่ะ
ตอนนั้นรู้ไหม
รู้จ้ะ
ไม่คุณแม่รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้รู้ว่าเขาเอาแอบให้ไหม
แรกแรกแรกๆไม่รู้
ตอนแรกไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็ทานไป นะครับไอ้ทานนี่คือทานทางจมูกหรือเปล่า
ค่ะ
พอดีลูกเขาเลย
เขาก็แอบอะไรให้ก็เอาทั้งนั้นแหละใช่ไหม
จ้ะ พอดีลูกเขาบอกว่า ใครแน่บ่ หลักเอายาสมุนไพรใส่ เขาบอกว่ากิน
ดีขึ้นบ้างไหมลูกมาถามนะคุณผู้ชมครับดีขึ้นบ้างไหมลูกแอบเอาสมุนไพรใส่แม่บอกว่า
ว่าได้2-3 วันก็เลยค่อยหันใจลงขึ้น
2-3 วันเท่านั้นเองหายใจเริ่มโล่งขึ้นหายใจเริ่มดีขึ้นไม่ติดขัดแล้ว
หันใจ สะดวกขึ้น
นี่คือรู้จักอาการตัวเองเลย นะครับ
ลูก ทีนี้ก็กินไปเรื่อยๆมีแห้งมีหยังขึ้นก็
ครับ
คิดอยากกินข้าว
อ้าวมีแรงมีอะไรขึ้นคิดอยากกินข้าวแล้วได้กินข้าวไหม
ไม่
ไม่ได้กินอีกเพราะเขาแย่
ได้ เขาจะ
สายยางอยู่
เอา อะไรอะ
เอาหยอดใส่จมูกนี่แหละนะให้ทาง
ใส่สายยาง
ใส่สายยางให้กินหยอดทางนี้แม่มันไม่ได้เคี้ยวเราก็อยากจะเคี้ยว แล้วกี่วันครับที่ออกจากโรงพยาบาล
โอ้ได้ เดือนกว่าเนี่ยเดือนครึ่ง
ไปนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเลยใช่ไหม
ค่ะ
เลย
เดือนครึ่ง
แต่ถ้าทานช่วงทานยาสมุนไพรก็อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนี่เม็ดเลือดเห็นเลยตามฝ่ามือ
ช่วง รู้สึกโต
ทานสมุนไพรเหล่านี้อาทิตย์เดียว
ค่ะ
เลือดเนี่ยนะคุณแม่นะ
รู้สึกโตเลย
ค่ะ
โอ้นี่ก็เลือดนะฮะ คนสูงวัยเนี่ยเลือดไม่น่าจะนะไม่น่าจะมีนะครับน่าจะแห้งไปแล้วแต่ตรงนี้นะครับเลือดยังมีโอ้ยังอยู่อีกนานนะแม่นะเนี่ยยังอยู่อีกนาน
ตอนนั้นมือซีดหมดแล้ว
มาสาธุ
นะครับ ยังอยู่อีกนานแม่ยังอยู่อีกนานนะครับเลือดที่มือของคุณแม่ฝ่ามือคุณแม่เริ่มมี
บอกนะ
ค่ะ
เลือดขึ้นมาแล้ว
เริ่มมีเลือด
มีความหวังแล้ว
ค่ะ
แล้วจากนั้นกี่วันครับถึงได้ออกจากโรงพยาบาล
เริ่มเข้าอาทิตย์ที่สอง
อาทิตย์ที่สอง
แม่หายใจเองได้จากที่ว่าหายใจเองไม่ได้เลยนะ
หายใจเองได้ กับ
เขาถอดเอะอะไรเขาถอด
จะอยู่แต่ในเครื่อง
ก็
เถือเอะ
ไอซียูน่ะ
จ้ะถอดสายค่ะ
อาทิตย์ที่สอง ถอดสายยางแล้ว
ค่ะหายใจเองได้ฝึกหายใจ
หายใจเองได้
ก็เท่ากับว่ารวมแล้ว2 อาทิตย์แม่ได้ออกจากโรงพยาบาล
กับ โอ
หลังจากที่ทานแล้วค่ะ
้ ทานตัวนี้เข้าไปคู่กับยาโรงพยาบาลนั่นแหละแล้วก็แอบไปใส่ใน
ค่ะ
แบนด้วย
ค่ะ
3 อาทิตย์
สอง
2 อาทิตย์เท่านั้นเอง
ค่ะ
คุณหมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลหายใจเองได้
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้พี่บ้านพี่น้องเพื่อนฝูงแถวบ้านนี่ก็ เขาผิดหวังสิแม่
ออกจากโรงพยาบาลไปอ้าว ผู้ใดก็ว่ามึงตายหมดสู่คน มึงบ่ตายติ
โอ้ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะฮะออกจากโรงพยาบาลไปใครๆก็บอกว่ามึงตายหมดมึงเขาก็บอกทุกคนว่ามึงตายแล้วมึงไม่ตายเหรอนี่คือเพื่อนพูดใช่ไหม
โอ้ย <laughs>
โอ้มีอย่างนี้ด้วยนะคุณผู้ชมมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอนะฮะเอาละนะครับวันนี้ครับเห็นบอกว่ามีทั้งซีดด้วยเหรอ
อืม โอ้โธ่ อย่ามาซ้ำเติมกูคักเลยว่าสิ
โอ้โหอย่ามาซ้ำเติมมากนักนะครับเพื่อนบ้านพูดอย่างนั้นนะครับมีซีดด้วยซีดที่ไหนครับ ซีดที่คออ๋อมีร่องรอยอยู่นะครับมีร่องรอยของการผ่าตัดนะฮะ โอ้โทษนะคุณแม่ตรงคอนี่คือรอยอะไรอะ
นี่แหละ
รอยไอ้นี่เหรอรอยเจาะนี่ใช่ไหมโอ้รอยเจาะนี่นะ โอ้ยังมีร่องรอยอยู่นะครับนี่คือเรื่องจริงของจริงนะฮะมีร่องรอยอยู่นะครับที่คอนี้นะฮะ
นี่
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะนะมีที่คอนี้
จ้ะ
ตอนนี้นะครับเห็นบอกว่ามีทั้งริดสีดวงทวารด้วย
จ้ะ หายแล้ว
ริดสีดวงทวารเป็นมานานไหมกี่ปี
นาน3 ปี 4 ปีแล้ว
3 ปี 4 ปีหนักไหมแม่
ถ้ากินยาไอ้นี่ลงหนัก
หนัก โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
หนักเวลาเราจะนะ จะบานออก
มันจะบานออกขับถ่ายนี่คือมีเลือดออกไหม
ขับถ่ายมีเลือดออก
มีเลือดออกเอาล่ะนะครับตอนนี้คือริดสีดวงนี้
หาย
แม่พูดเองนะ
ไม่มีนะ
คือกลับไปปกติแล้วใช่ไหม
อืม
ร่างกาย การระบบขับถ่ายปกติเลยไอ้ที่มันทะลักออกมานี่กลับปกติแล้ว
อืม ปกติแล้วเสร็จ
แม่พูดเองนะผมแต่ผมไม่ขอดูนะ
ไม่มีอะไร อืม
ส่วนซีดกับคอดีผมดูได้นะครับเอาละนะฮะนี่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุณแม่แล้วก็คุณลูกนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของโรคปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงนะครับจนชาวบ้านบอกว่าไม่เหลือแล้วแล้วก็จองวันที่จะไปเล่นไฮโลแล้วนะครับวันนี้กลับมามีชีวิตใหม่มานั่งคุยกับเราที่นี่นะครับคุณแม่สำอางเมืองนามนะฮะและก็ลูกสาววันนี้ขอบคุณมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เรามาเล่าสู่พวกเราฟังนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับถามอีกนิดนึงร่างกายแข็งแรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คุณแม่
100%
100% เอาละนะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านมีปัญหาในเรื่องสุขภาพเหมือนกับคุณยายสำอางนี้นะฮะวันนี้ครับคุณคงจะได้สาระอย่างน้อยก็คือ ได้แล้วล่ะว่าเราจะดูแลชีวิตเราดูแลร่างกายเราอย่างไรแต่อย่าไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะฮะตรงนี้คือสิ่งที่เรานำมาฝากคือประสบการณ์ตรงๆของผู้ที่ดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมตัวเขาดื่มตัวเขาเองเขารู้ว่ามันดีขึ้นแต่สำหรับท่านยังไม่ดื่มก็อาจจะยังไม่กล้าที่ตัดสินใจก็อย่าเพิ่งที่จะฟันธงว่าดีไม่ดีต้องลองนะครับแล้วจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีวันนี้ครับรายการ Love TV ทีวีที่มีแต่ความรักความปรารถนาดีให้คุณถึงบ้านเลยนะครับหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะมีอะไรดีๆมาพบคุณผู้ชมแล้วค่อยติดตามกันวันนี้เวลาหมดลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>